เดี๋ยวเอ็งรอที่นี่ก่อนนะ
ให้ผมรอที่นี่ก่อนเหรอครับ
ข้าจะไปลากคอมันลงมา
อ๋อได้ครับท่านนริศ ทุกคนเดี๋ยวท่าน
บางอย่างถ้าเอ็งเห็นแล้วก็ไม่ต้องพูดนะ
ครับผมได้ครับ
ดูแต่ตาอย่างเดียว
ได้ครับ
ข้าขอตัวสักครู่
ครับ ก็ทุกคนท่านนริศเขาได้ไปน่าจะไปลากไอ้ตัวนั้นมาแล้วนะผมไม่รู้ว่าแกขึ้นไปถึงไหน ทุกคน มันแอบอยู่แถวนี้เองทุกคน
ตามข้าลงมา
ท่านนริศกำลังลากมันลงมาแล้วทุกคน อ๋อถอยก่อน
ผมไม่เจ้าของป่าเหรอฮะมึงก็ดูกันมึงไม่ได้เนี่ย
กราบสวัสดีพี่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่าเพราะผมก็ไม่ได้ขึ้นมาหลายวันเลยนะทุกคนก็วันสองวันนะ <coughs> ก็ตอนนี้ไอ้น้อยก็ได้กลายเป็นปอบแทนยายมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเจอผมเนี่ย มันจะฆ่าผมหรือเปล่าแต่ ผมว่า ความคิดผมมันฆ่าผมแน่นอนถ้ามันควบคุมตัวเองไม่ได้นะ ถ้ามันลืมผมนี่ผมว่าผมเสร็จมันแน่ทุกคน แต่วันนี้ที่ผมขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ตามล่าไอ้น้อยนะทุกคนผม ขึ้นมาเนี่ยผมจะไปหาท่านนริศนะก็ขึ้นไปเอากำไรที่ท่านนริศ กับเอาไปทำให้นะที่ของผมเนี่ยขาดนะทุกคนแล้วก็ขึ้นไปเอาด้วย ทุกคนก็ขี้ผึ้งที่ทุกคนสั่งเนี่ยผมใส่ตลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ ทักผมมาได้เลย ผมว่าผมปล่อยแค่399พอทุกคน ไม่นี่แพงนะ นิดๆหน่อยๆก็ค่าของก็ส่งนะทุกคนก็ได้ไม่กี่คนนะทุกคนเพราะผมใส่ตลับไม่ใหญ่นะครับทุกคน <coughs> ก็สรรพคุณก็ธนฤทธิ์ก็พูดไปในคลิปที่แล้วไว้แล้วนะทุกคนที่ผมขึ้นไปเอา รอบที่แล้วก็ทุกคนกลับย้อนกลับไปดูได้นะครับสรรพคุณของขี้ผึ้งนะ ก็ตอนนี้ผมก็ซื้อตลับมา ก็เอามาใส่เก็บไว้แบ่งๆให้พี่ๆ FC นะ ที่จองกันไว้นะครับทุกคน ก็เพราะ แรกๆที่ผมมาได้มาเนี่ยเป็นก้อนนะครับผมก็ไม่สามารถจะแบ่งให้ได้นะก็เลยรอสั่งตลับมาก็ ใส่ให้พี่ๆ FC นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเดินทางขึ้นไปหาท่านนริศดีกว่านะครับแล้วก็ขึ้นไปเอา กำไรนินด้วยทุกคนไม่รู้ว่าจะได้กี่เซนนะครับไปทุกคนไปกันครับ ทุกคน หินก้อนนี้คุ้นๆนะครับทุกคน แต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะลงมาเนี่ยทุกคนนู่นนะจากด้านบนนู่นนะ คือผมได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงใครร้องอยู่ด้านในนะทุกคน น้ำอะไรน้ำซับลงมาหรือเปล่าข้างบนก็ไม่มี อ่างไม่มีอะไรนะ ทุกคนพอจะรู้ไหมหินก้อนนี้ แต่มันมีเหมือน ธูปเก่าปักอยู่นะนี่ทุกคน ก้อนนี้หรือเปล่าทุกคนที่ โอมา ขัง ไอเสือไฟไว้ตรงนี้ทุกคน แต่ก่อนที่ผมจะลงมาเนี่ยผมได้ยินเสียงคนร้องอยู่นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าพี่ FC พอจะรู้ไหมครับ ว่าใช่ก้อนนี้ไหม ที่โอกับอาจารย์โอเนี่ยมาขังไว้ ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน เป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆเลยนะ แต่ผมสงสัยมันมีธูปเก่า ก้านธูปเก่าเนี่ยปักอยู่นะ แต่ช่างมันทุกคน มีอะไรหรือเปล่า นี่ทุกคนข้างบนนั้นมีเทียนด้วยทุกคน เจอไหมทุกคนนี่เทียน มันมีคนทำพิธีผมว่าน่าจะก้อนนี้เลยนะ ช่างมันนะถ้ามันโดนขังก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้นะไปทุกคน เรา ไปที่ที่เราต้องไปดีกว่าทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าวันนี้ ผมจะเจอกับไอ้เจ้าน้อยหรือเปล่านะ ก็ สงสารมันมากเลยที่มันต้องมาเป็นแบบนี้นะ <sighs> ช่างมัน อะไรเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นไปแล้วก็ปล่อยนะทุกคน นี่ขึ้นไปหาท่านนริศ ไม่รู้ว่าท่านนริศ จะมารอผมหรือยังนะครับ ทำไม ขึ้นไปแล้วยังไม่เจอเนี่ยก็ผมก็ต้องไปรอก่อนนะ นกเสียง ก็ลมเย็นนะทุกคนแค่นี้ ทุกคน เหมือนผมได้ยินอะไรอยู่ด้านบนนะ ไม่รู้ว่าใช่เสียงท่านนริศหรือเปล่า ไปทุกคน เราเดินทางขึ้นไปดูดีกว่า ข้างบนนั้นเป็นน้ำตกเล็กๆ ทุกคน สงสารไอ้น้อยจริงๆเลย ไม่รู้ว่า จะช่วยไอ้น้อยให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะทุกคน แต่ไอ้ยายเปื่อยเนี่ยผมจัดการไปแล้วนะครับ <coughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ไอ้น้อยเนี่ยได้ไปทำพิธี ปลุกชีพยายมันหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยผมเนี่ย ทั้งร่างทั้งอะไรเนี่ย ผมเนี่ยทำพิธีแล้วก็จัดการไปแล้วนะ ก็รอดู เพราะตอนนี้เนี่ยผมว่าไอ้น้อยน่าจะเก่งกว่ายายมันเยอะเลยนะครับ หนามทุกคน คิดถึงไอ้น้อยเหมือนกันนะทุกคน พี่ FC คิดถึงไอ้น้อยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันท่านนริศ อยู่หรือเปล่าทุกคน โอ้ยลำบากจริงๆขึ้นมาทางนี้หินลื่นนะทุกคน ขี้อะไรอ่ะ คน ขี้อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ขี้สัตว์เนอะ คน อะไรไม่รู้ โอ้ย เย็นๆ ทุกคน ใช่นะผมว่าท่านนริศ ชัวร์นะ เราจะ เดินไปก่อนเรายังไม่เรียกนะ เผื่อแกนั่งสมาธิอยู่นะครับ ท่านนริศ ใช่ท่านนริศหรือเปล่าครับ
เอ๊ะ
อ๋อ ท่านนริศ สวัสดีครับท่าน ก็วันนี้ผมขึ้นมาก็ตามที่ท่านนัดผมไว้เลยให้ขึ้นมาเอากำไร
เตรียมไว้ให้แล้ว
ครับผมอ๋อทุกคน เดี๋ยวเรา
ข้าปลูกเสกให้ทั้งคืน
ครับผม ทุกคน ขึ้นไปนั่ง คุยกับท่านนริศ ดีๆก่อนนะ อ๋อ ก็ท่านนริศครับกราบสวัสดีครับท่าน
ไงบ้างเรา
โอ้
แล้วเองเป็นยังไงบ้างเรา
ก็สบายดีครับท่าน แล้วท่านนริศเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
ข้าก็สบายดี
อืมครับผม
ข้าอยากจะรู้บางอย่าง
เอาเรื่องอะไรเหรอครับ
ของที่เองเอาไปแล้วให้พวกคนบูชา เขาได้บอกพุทธคุณให้เองฟังบ้างหรือเปล่า
บอกนะครับมี PFC เขาทักมาอยู่ว่าได้กำไรไปเขาไปเล่นหวยลาวถูกหวยลาวมาด้วย
โอ้ย
ก็เขาก็
นับว่าโชคดี
ใช่ครับเขาก็ ให้เงินมาก็เดี๋ยวผมรอเนี่ยวันที่ผมต้องแบบ เป็นตลาดแถวบ้านผมเขาจะมาขายของเดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อผลไม้อะไรขึ้นมาให้ท่านด้วย
ข้ารออยู่นะ
ครับผม ก็ทุกคนก็มี PFC เนี่ยได้กำไรไปเนี่ยเขาสั่งไป2เส้นนะ ก็เขาก็ได้ไปซื้อหวยลาวนะวันนั้นก็ถูกด้วยก็ให้เงินผมมาด้วยนะ ก็ให้ไปซื้อพวกผลไม้นะ ก็ผมรอวันที่เป็นวันตลาดนะผมเลยค่อยไปซื้อให้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเข้าไปนั่งคุยกับท่านนริศก่อนนะทุกคน ก็เดี๋ยวถามเรื่องไอ้น้อยด้วย ทุกคน ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งคุยกันนะ
เราหนุ่ม
ครับผม
รู้ ข่าวข้าวเจ้าน้อยมันแล้ว
ครับ ไอ้น้อยเป็นปอบแล้วครับ
เจ้าน้อยมันได้กลายเป็นปอบไปแล้ว
ใช่ครับ
มันจะ เป็นตามเหมือนยายมันไปแล้ว
ใช่ครับ
เราไม่อาจช่วยมันได้แล้วนะ
แล้วไม่มีทางช่วยได้เลยเหรอครับตอนนี้
มี
ยังไงครับ
ของพวกนี้ถ้าได้กิน เนื้อมนุษย์เข้าไปก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว
ครับผม
เองไม่ต้องไปโหยหามันแล้ว
ผมก็เลิกตามแล้วครับตั้งแต่
ปล่อยตามเวรตามกรรมของมันไป
ครับผม ครับ
แล้วเรื่องยายของมันได้เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับผมเป็นคนฆ่าเอง ยายมัน
ก็นั่นละข้ารู้แล้วว่าเป็นเอง
ท่านรู้ด้วยเหรอครับ
ข้าก็ได้ติดตามเองอยู่นะ
โอ
เอง้แค่ไม่รู้ตัว
ครับผมไม่รู้อะไรเลยแต่ยายมันเนี่ยยอมตายเลยเพราะมันได้หลานมันกลายเป็นปอบแล้วมันไม่ตาย
ใช่เลยมันยังอยู่นะมันก็ไม่มีฤทธิ์เดชอะไรแล้ว
โอ้ครับผม
เพราะมันได้มอบพลังทั้งหมดให้หลานมันไปแล้ว
ครับผม
ถ้ามันยังอยู่ก็เหมือนซากศพ
ครับ
ที่ขยับตัวไม่ได้ มันก็เลยยอมตายให้เองฆ่ามัน
ครับผม แล้วไอ้ผมฆ่าไปนี่หลานมันนี่ จะปลุกชีพยายมันได้ไหม
ได้แล้วล่ะ
อ๋อปลุกได้เลยใช่ไหม
บุกก็กลายเป็นผีอย่างอื่นไป ผีซากศพผีเน่าเปื่อย
อ๋อ อ๋อครับผม อืม
เข้ามาใกล้ๆข้า รับของนี่ไป ข้าได้ปลุกเสกเรียบร้อย ของที่เองให้ ข้ามาทัก เชื่อให้นะข้าได้ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว รับไปเจ้าหนุ่ม อย่าลืมกฎของมันล่ะ
ครับผม
ข้าก็บอกเองไปแล้วนะ
ครับผม ก็ขอบคุณท่านนริศมากเลยนะครับ
ดี ถ้าช่วยให้คนเนี่ย มีความสุขก็ ข้าก็ยินดีช่วยนะ ทำให้เขาสบายใจได้ก็พอนะ ข้าเห็นอะไรบางอย่าง
อะไรครับท่าน
เหมือนคนเนี่ยกำลังแอบดูเราอยู่นะ
ใช่คนหรือเปล่าท่าน เพราะตอนเนี้ย
ยายเปื่อยหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะเป็น
ข้างบนนั้น
ผีมันนะท่านนริศ
เอ็งลองไปดู
ทุกคน ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะทุกคน
ระวังตัวด้วย
ท่านนริศเห็นมันแอบอยู่ข้างบนผมว่าน่าจะเป็นผีนะ
ยินเสียงหรือเปล่า
ท่านนริศผมว่าน่าจะเป็นผีของ ไอ้ยายเปื่อยที่มันเลี้ยงไว้นะครับเพราะไอ้พวกนี้มันตามล่าผมอยู่
นั่นแหละ ต่อสิ่งนั้นที่ข้าหายไปก็อาจจะช่วยเองได้
ทุกคน
ระวังตัวให้ดีๆ
ครับผม
ผม
ครับท่านนริศ
เดี๋ยวเองรอที่นี่ก่อนนะ
ให้ผมรอที่นี่ก่อนเหรอครับ
ข้าจะไปลากของลงมา
อ๋อได้ครับท่านนริศ ทุกคนเดี๋ยวท่าน
บางอย่างถ้าเองเห็นแล้วก็ไม่ต้องพูดนะ
ครับผมได้ครับ
ดูแต่ตาอย่างเดียว
ได้ครับ
ข้าขอตัวสักครู่
ครับ ก็ทุกคนท่านนริศเขาได้ไปน่าจะไปลากไอ้ตัวนั้นมาแล้วนะผมไม่รู้ว่าแกขึ้นไปถึงไหน ทุกคน มันแอบอยู่แถวนี้เองทุกคน
ตามข้าลงมา
ท่านนริศกำลังลากมันลงมาทุกคน อ๋อถอยก่อน
ไม่ได้วะ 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 ไอ้ยอดไอ้เนี่ย ว่า
อยากเลย
ตัว เลย
ทุกคน
ปล่อยมันเลย
มึงปล่อยมึงได้ไงวะมึงไม่แอบดูพวกกูเนี่ย คน
เป็นเจ้าของป่าเหรอมึงดูที่ไม่ได้ไอ้เนี่ยฮะ
เราจะถอยก่อนนะเราไม่รู้
โอ้ป่า ผีบ้า
มึงเป็นเจ้าของป่าเหรอ
น้อง
ผมเป็นเจ้าของป่าเหรอฮะมึงก็ดูกันมึงไม่ได้เนี่ย
คน
เฮ้ย
ทุกคน
ไปไหน
ท่านนริศสรุปมันเป็นใครนะมันเป็นผีหรือเปล่า
เป็นไอ้ผีบ้าผีเน่าเปื่อย
ใครส่งมึงมาวะ
ไอ้ของขามาเหรอ
ทุกคน
แอบดูพวกข้าด้วยเหตุผลอะไร
ข้าแค่อยากจะดูไอ้หนูนี่มันทำอะไรไหนนี่แหละ
มาดูพวกกูทำอะไร
กูเองมันพูดไม่ขึ้นเลย เขาไปเข้าหู ไป
ไปไหนเหรอ
กับข้า
ไปอยู่ไหนเรา
เฮ้ย
พวกข้ามาแล้ว
ไม่มีใครมาช่วยมึงได้หรอกเว้ย
ไปในเมืองบาดาลไปรับโทษกับข้า
ไม่ไป ไม่ไป
ทุกคนมีเสียงอยู่ด้านบนอีกนะ
ข้าไม่ไป ข้าอยู่ที่นี่แหละ
กูถามว่าใครส่งมึงมา
แต่ จะตามไปฆ่ามึงเฉย
มึงตามมาฆ่ากูกูว่ามึงเป็นผีของไอ้ยายเปื่อยใช่ไหม
อะไรนะ
มึงเป็นผีของไอ้ยายเปื่อยใช่ไหม
ไอ้น้อยส่งข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
ผีบ้านั่นเป็นตัว
ไอ้น้อยส่งข้ามา
มันมีผีอยู่ด้านบนอีกตัวหนึ่งนะทุกคน
เจ้าน้อย
ข้าพูดแล้วปล่อยข้าไปเถอะปล่อยข้าไปเถอะปล่อยข้าไปเถอะ
อยู่เฉยๆ
อย่าทำข้าเลย
แล้วท่านนริศจะเอายังไงกับมันครับ
เดี๋ยวข้าจะลากมันเข้าไปในเมืองบาดาล
ข้าไม่ไป ข้าบอกข้าไม่ไป
มันจะได้รับโทษ
ข้าไม่ไป
ทุกคน
ข้า
ปล่อยให้ท่านนริศจัดการนะ
ไม่ไป ข้าไม่ไปข้าขอร้องข้าขอร้องข้าไม่รู้เรื่องมันส่งข้ามาดู
ส่งมาดูเฮียอะไรมึงจะมาฆ่ากูไม่ใช่เหรอฮะ
ข้าขอร้อง
ก็ท่านนริศก็เอาตัวมันไปก่อนได้เลยครับเดี๋ยวอีกตัวนั้นเดี๋ยวผมจะไปลองดูว่ามันเป็นใคร
พาตัวมันไปก่อนนะ
ได้ครับท่านนริศ ฝากด้วยนะครับท่านนริศ
เองก็ดูแลตัวเองดีๆ
ครับผม
ไอ้หนุ่มนี่ระวังตัวด้วยนะไอ้น้อย รอเล่นงานเองอยู่
กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้เหี้ยพวกมึงมาเลย
ให้ข้าเตือนเฉย
ไม่ต้องเตือนกูมึงอะเตือนตัวเองเถอะ
ข้าเอง
ก็ทุกคน ท่านนริศได้พา ไอ้ผีแก่ตัวนั้นไปแล้วนะทุกคน ก็เมื่อกี้เนี่ย มันมาแอบดูผมนะ ผมไม่รู้ว่าเหมือนว่ามันมาตามผมตั้งแต่ตอนไหน แต่ที่รู้ๆเนี่ย มันพูดมาเมื่อกี้เนี่ย มันคือ มารอดักฆ่าผมนะ มันบอกว่าไอ้น้อยส่งมานะ ก็ทุกคนนี่เป็นกำไล ที่ ท่านนริศ ทำมาให้นะ มีแค่นี้นะทุกคนหมดแล้วนะ4 เส้น5 เส้น แค่นี้นะทุกคนแล้วก็ของผมเสร็จแล้วนะครับ นี่ผมได้ของ นี่ ที่ผมฝาก ให้ท่านนริศทำเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในแขนให้หมดเลยนะ แล้วก็พี่ FC คนไหนที่ รอชุดนี้นะก็ทักผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งของให้วันจันทร์นะ ก็พร้อมกับขี้ผึ้งนะทุกคนผมก็ใส่ตลับไปแล้วก็ที่ผมบอกนะครับ ขี้ผึ้งผมก็ปล่อยแค่399นะ ปล่อยแพงไม่ได้นะก็พี่ FC บางคนเขาก็อยาก บูชานะ ทุกคนไว้การค้าขายไว้อะไรเนี่ย เขาก็อยากได้ แต่บางคนเขาแบบเงินไม่มีผมก็ไม่อยากอันนี้เยอะนะ กำไรก็ราคาเดิมนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะทุกคนผมก็ไม่อยากรบกวนท่านนริศ มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตามดู ไอ้ผีที่มันร้องข้างบนเมื่อกี้ก่อน เมื่อกี้ ไอ้ผียายตัวเมื่อกี้มันบอกว่าผัวมันมาแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ผัวมันจริง ๆ หรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันมากี่ตัวด้วยนะ ก็ ไปทุกคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขึ้นไปเอาของให้กับพี่ FC นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้น้อยเนี่ยผมว่าเนี่ยมันรอดักเล่นผมแน่นอนทุกคน แล้วอีกอย่างเนี่ยผมเนี่ยฆ่ายายมันไปด้วยนะ แต่ถ้ามันยังจำผมได้มันก็คงไม่ฆ่าผมหรอก แต่ถ้ามันจำผมไม่ได้ก็ โชคร้ายของผมแล้วนะครับ <sighs> ก็อย่างน้อย ไอ้เปื่อยเราก็จัดการได้แล้วนะทุกคน แต่ที่ โอ้ สวยที่สุดคือไอ้น้อยได้รับ พลังของไอ้ยายเปื่อยเต็มๆเลยนะ บวกกับมันได้ฝึกวิชากับท่านอาจารย์มูเซอร์ด้วย ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ผมว่าน่าจะฆ่ายากกว่าเดิมนะ ฆ่ายากมากกว่าไอ้เปื่อยแน่ๆเลยทุกคน เพราะแค่เปื่อยนี่ก็กว่าจะฆ่าได้เนี่ย คือมันยอมถ่ายทอดวิชา ของมันเนี่ยให้น้อยหมดเลยนะ ถึงมันยอมตายนะ ไปทุกคน ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปทุกคน